สวัสดีค่ะ พี่เมย์จาก YouTube ช่อง Mathineehandmade ค่ะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปต่อจาก อี พี หนึ่งนะคะ ตอนที่ อี พี หนึ่งเนี่ยพี่จะสอนสร้างแบบตัวนี้ออกมา แบบตัวนี้มันจะมีทั้งแผ่นหน้ากับแผ่นหลัง หลังจากที่เราได้แบบตัวนี้ออกมาเสร็จแล้วเนี่ย เราตัดโฟม โฟมเวลาเราซื้อมามันจะเป็นร้อยยี่สิบเซน เราตัดครึ่ง แบบนี้นะคะ เป็นชิ้นหน้ากับชิ้นหลัง แล้วเราก็เอาแบบเสื้อเราเนี่ย ที่เราเห็นตรงนี้จะเป็นแบบของชิ้นหลังนะคะ หลังจากที่เราลงแบบเรียบร้อย ตรงโฟมตรงเนี้ยให้เราเอาพลาสติกห่อนะคะ แล้วก็เลาะขอบแบบนี้ เพราะถ้าเราไม่ทำแบบนี้เวลาเราถักไปเนี่ย ตัวโฟมมันจะกระจาย แล้วเราก็เอาตัวแบบตึง เวลาเอาแบบตึงเนี่ยเอาหมุดปักก็ได้แล้วนะคะ เอาหมุดปักแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็ไปถักลาย ลายเนี่ยวิธีวางลายแล้วแต่แล้วแต่ชอบนะคะ จะวางแบบพี่เมย์ก็ได้ การถักลายรายละเอียดว่ารหัสไอตัวนี้รหัสอะไร ใบนี้รหัสอะไร พี่จะมีลงไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ ก็ดูรายละเอียดได้ อยู่ในอัลบั้ม playlist ของ Irish by พี่เมย์นะคะสำหรับตัวอย่างการวางดอก ดอกเวลาเราถักเนี่ย ด้านนี้มันจะเป็นด้านถูก เราจะต้องดูว่าอันไหนด้านถูกด้านผิดนะคะ อันนี้ด้านถูกด้านโชว์งาน แต่เวลาเราเอามาลงที่แบบเราต้องคว่ำหน้ามันลง แล้วเอาเข็มหมุดปักไว้ เข็มหมุดจะใช้เยอะมากนะคะ ซื้อประมาณสักสี่ร้อยนะคะ สี่ร้อยตัว เราวางอย่างนี้ก่อน ถ้าเราต้องการใช้งานจริง เราต้องตึงนะคะ พี่จะตึงแบบให้ดู ตัวนี้ถ้าเราจะใช้งานจริงนะคะ เราจะต้องตึงไม่ให้ตัวนี้มันขยับ เวลาเราตึงเราก็ตึงแบบนี้ เนี่ยค่ะ ตึงยิบเลย นี่นะคะ แต่ตอนแรกที่ที่เราวางเนี่ย เราวางโดยการใช้เข็มหมุดอันเดียวก่อน เวลาเราจะใช้งานจริงเราก็ตึงมันแบบนี้ แบบนี้นะคะ แล้วตอนที่ลงงานจริงตรงเนี้ยต้องตึงทั้งหมดนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวอย่างการวางทั้งหมด เราวางตามนี้ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของแผ่นหลัง ตรงนี้ก็กลับด้านนะคะ ขอบด้านบนก็กลับด้าน โอเค ปิด อันนี้เป็นตัวอย่างของชิ้นหน้า จะทำชิ้นหน้าก่อนหรือจะทำชิ้นหลังก่อนก็ได้นะคะ เวลาเราจะทำตะข่าย ตะข่ายมันจะมีรายละเอียดพี่จะลงไว้ตรงใต้คำอธิบายของคลิปวิดีโอนะคะ วิธีถัก ยึดผังนี้ไว้ ตะข่ายที่เราถักเนี่ย เราจะต้องถักวนเป็นรูปหกเหลี่ยม ก็ดูรายละเอียดได้ เวลาเราลงงานจริง เนี่ยค่ะ เวลาเราลงงานจริง หมุดเราจะต้องตึงทั้งหมดไม่ให้ขยับแบบนี้นะคะ แล้วเวลาตอนที่เราจะถักตะข่าย เราจะเริ่มจากฝั่งไหนก็ได้ ขวาก็ได้ซ้ายก็ได้ ตรงกลางก็ได้ ข้างบนก็ได้แล้วแต่เรานะคะ ตรงนี้เป็นตัวอย่างของวิธีการการลงผัง แล้วก็เดี๋ยว อี พี ต่อไปพี่จะถักตะข่ายให้ดูค่ะ เวลาลงงานจริงว่าถักยังไงนะคะ เจอกันอีกครั้งที่ อี พี สามนะคะ ขอบคุณค่ะที่ช่อง YouTube พี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ